สุดยอดหลวงปู่ฟั่น สอนวิธีดูมนุษย์ คุณเป็นมนุษย์ประเภทไหน อยากรู้ต้องฟัง เปรตหรือเทวดาในตัวคุณ มนุษย์เจ็ดจำพวก หลวงปู่ฟั่นอาจาโร ณ วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร พระธรรมเทศนาเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2518 มนุษย์ทั้งหลายมีเจ็ดจำพวก มนุษย์มีเจ็ดอย่าง มนุษย์สติรัชฉาโน ทำไมจึงว่ามนุษย์สติรัชฉาโน ดูสิ ร่างกายเป็นมนุษย์ หัวใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน คือมันขี้เกียจ ขี้คร้าน รับอาหารแล้วก็นอน ไม่รู้จักการกราบ ไม่รู้จักการไหว้ ไม่รู้จักการรักษาศีลภาวนา ทำบุญให้ทานอะไรเหมือนกับสัตว์เดรัจฉานหน้ามนุษย์ เช่นนั้นแหละตายไป ก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานดูเอาสิ พิจารณาเอาสิ ร่างกายเป็นมนุษย์ แต่หัวใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์สเปโต ร่างกายเป็นมนุษย์ แต่หัวใจเป็นเปรต มันมีแต่โมโหโทโส อยากฆ่าอยากฟัน ความทะเยอทะยานดิ้นรน มีพยาบาทอาฆาตจองเวรดูสิ ใจมันมีแต่อาฆาต นี่แหละมนุษย์สเปโต ร่างกายเป็นมนุษย์ เมื่อดับขันไปแล้วก็ไปเป็นเปรต มนุษย์สนิระเย ร่างกายเป็นมนุษย์ หัวใจเป็นนรก หัวใจเป็นนรกคือมันมืด มันกลุ้มอกกลุ้มใจ ให้ทุกข์ ให้ร้อนดูเอาสิ นั่นแหละนรก ดับขันไปแล้วก็ไปนรกสิ ได้รับความทุกข์ยากความลำบากรำคาญ นี่มนุษย์เช่นนี้ ทีนี้ถ้าไม่ไปเป็นอย่างนั้นเกิดเป็นมนุษย์ ก็เป็นมนุษย์ที่ต่ำช้า หัวใจต่ำช้า อย่างอธิบายมาแล้วว่าต่ำช้ายังไงล่ะ เป็นใบ้บ้าเสียจริตหูหนวกตาบอด ปากกัด กระจอกงอกง่อย ขี้ทูดกุดถัง ตกระกำลำบาก นั่นแหละมนุษย์หัวใจเป็นอย่างนั้น ถ้าเกิดเป็นมนุษย์อีกก็เป็นมนุษย์ที่ต่ำช้าดูสิ ใจเราทุกคนไม่ว่าพระว่าเณร ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเอาดูอธิบายให้ฟัง ถ้ามันเป็นอย่างนั้น เราไม่ต้องการก็เลิกละเสีย ให้รู้จักดีรู้จักชั่ว รู้จักผิดรู้จักถูก รู้จักฟัง อธิบายให้ฟัง มนุษย์เทโว ร่างกายเป็นมนุษย์ หัวใจเป็นเทวธิดาเทวบุตร หัวใจมีทาน มีศีลมีภาวนา รู้จักเคารพนบนอบรู้จักกราบรู้จักไหว้ ใจมีหิริโอตตัปปะละอายบาปกลัวบาปใจเบิกบาน ใจสว่างไสว ใจดีดับขันไป เป็นเทวบุตรเทพธิดา เรื่องเป็นอย่างนั้นดูเอาสิ มนุษย์พรหมมาท้าวมหาพรหม นางมหาพรหมหัวใจเช่นใด มีพรหมวิหาร มีพรหมวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่หัวใจว่างไม่มีอะไร เหมือนกับอากาศนี่แหละว่างเปล่าหมด เหลือแต่อรูปจิตดับขันไปเป็นพรหมท้าวมหาพรหมนางมหาพรหมอยากรู้ก็ดูเอาสิ ที่อยู่ของเราเป็นอย่างนี้มนุษย์ทั้งหลาย มนุษย์อรหัตโตร่างกายเป็นมนุษย์ หัวใจเป็นพระอรหันต์ คือละกิเลสละตัณหา กิเลสคือใจเศร้าหมอง ตัณหาคือใจทะยาน ดิ้นรนกระวนกระวาย ท่านละกิเลสตัณหาราคะโลภะโทสะโมหะอวิชชา ตัณหาอุปาทานภพชาติละขาดในสันดาน ไม่มีสิ่งใด ในจิตใจ เมื่อดับขันไปก็เข้าสู่นิพพาน ดับทุกข์ในวัฏสงสาร ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกก็เป็นแต่มนุษย์ ได้แต่มนุษย์สิ เราจึงมาฝึกหัดอบรมบ่มนิสัยของเราเพ่งเล็งดูซิ เราอย่าดูอื่น เรานั่งอยู่ก็นั่งดูใจของเรา ไม่ได้ดูดินฟ้าอากาศนะ ใจของเรามันเป็นอย่างไร เหมือนที่อธิบายให้ฟังไหมล่ะ มันไม่ดีตรงไหนก็แก้ไขสิทีนี้ มนุษย์พุทโธร่างกายเป็นมนุษย์หัวใจเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเรานี้ ว่าเรื่องภพเรื่องชาติของท่าน บิดามารดาของท่านก็มี บุตรภรรยาของท่านก็มี ท่านเป็นมนุษย์เครือเรานี่แหละ แต่ท่านประพฤติปฏิบัติตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง เป็นสยัมภูตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ไม่มีบุคคลผู้ใดหรือใครแนะนำพร่ำสอน รู้ด้วยตนเองเป็นสยัมภูรู้แจ้งแทงตลอดหมด ซึ่งสารพัดเยยธรรมทั้งหลาย ไม่มีที่ปกปิด สัตว์ทั้งหลายตนของท่านบุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณความรู้ความเห็นในบุพชาติเบื้องหลัง เป็นอะไรอะไรมาท่านรู้หมด เรื่องมันเป็นอย่างนั้น จุตูปาตยาน จุติ จากนี้ไปอยู่ในภพชาติใด ภพน้อยภพใหญ่ ท่านรู้หมดหรือเหมือนอธิบายให้ฟังนี้ อาสวัคยญาณ สิ้นจากภพจากชาติ ท่านก็รู้หมด คำถามถึงเทวดา พญานาค พระภูมิเจ้าที่ สัตว์เดรัจฉาน เปรต สัตว์ในนรก และมนุษย์ คำถามเดียวกัน แต่ต่างคำตอบ ต่างภพภูมิ ต่างวาระต่างบารมี ต่างความคิด ต่างการกระทำ ต่างจุดมุ่งหมาย ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์อยากจะทำอะไร เทวดาตอบว่า เราจะพิจารณาธรรม เพราะมนุษย์มีกายสังขารที่เหมาะกับการพิจารณาธรรมมาก ร่างกายของมนุษย์เป็นเครื่องมือ ที่ใช้พิจารณาธรรมได้ดีที่สุด น่าอิจฉาพวกมนุษย์จริงๆ พญานาคตอบว่า บวชสิ ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์เราจะบวช เป็นพญานาคมีฤทธิ์มากก็จริง แต่บวชไม่ได้ พ้นทุกข์ไม่ได้ ไม่เหมือนมนุษย์ พระพุทธเจ้าไม่อนุญาตให้นาคบวช แต่มนุษย์บวชได้ มนุษย์สร้างบุญใหญ่ไปสวรรค์ชั้นสูง ไปแดนนิพพานได้แสนประเสริฐ พระภูมิเจ้าที่ตอบว่า ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งคราวนี้ เราจะไปทำบุญใส่บาตรทุกวัน ไม่ต้องมานั่งรอคนอุทิศส่วนกุศลมาให้เราอีก ไปทำเองเลย เพิ่มบารมีได้เร็วทันใจดี สัตว์เดรัจฉานตอบว่า ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ เราจะสงเคราะห์สัตว์ตัวอื่นๆ เป็นสัตว์นั้นทุกข์มาก พูดก็ไม่ได้ คิดอะไรฉลาดก็ไม่ได้ เป็นมนุษย์มีสมองมีปัญญา เราจะใช้ปัญญาของมนุษย์ ทำให้ตัวเองไม่ต้องมาเป็นสัตว์อีก เปรตตอบว่า เราไม่อยากมีหน้าตาน่าเกลียด ไม่อยากมีปากเท่ารูเข็ม มีรูปร่างสูงเหมือนต้นตาล ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์เราจะถือศีล จะได้ไม่ต้องมาเป็นเปรตผู้หิวโหย อดอดอยากอยาก ทนทุกข์ทรมานแบบนี้ สัตว์นรกในอเวจีตอบว่า ถ้าเราได้เกิดเป็นมนุษย์ เราจะทำความดี จะไม่ผิดศีลห้าอีก จะปฏิบัติธรรม เพราะนรกมันร้อน มันโหดร้าย อยู่แล้วมีแต่ความเจ็บปวดทุรนทุราย ถ้าข้ามีโอกาสอีกครั้ง เราจะไม่ทำเลว เราไม่อยากทรมาน ไม่อยากได้ชื่อว่าเป็นสัตว์นรกอีก แต่เมื่อคำถามเดียวกัน มนุษย์ตอบว่า อยากสมหวังในรัก อยากรวย อยากมีตำแหน่งสูง อยากมีอำนาจ แม้ต้องผิดศีลทำร้ายใครก็จะทำ อนิจจาใครหนอน่าสงสารที่สุด มนุษย์ผู้ที่อยากแต่ทรัพย์สมบัติภายนอก ที่ยึดถือได้ชั่วคราว ทั้งที่มีโอกาสจะทำบุญกุศลมากกว่าเพื่อน ทำให้มีอริยทรัพย์ คือทรัพย์อันประเสริฐ เป็นของติดตัวไปทุกภพภูมิ อยู่ภายในใจมี7สิ่ง คือศรัทธา ศีล หิริ โอตตัปปะ พาหุสัจจะ จาคะ และปัญญา เรื่องเล่าธรรมะ เดี๋ยวเงินเดือนออกจะซื้อของอร่อยๆให้กินนะ ไม่ต้องรอให้มีมากก็ได้ ถึงจะเริ่มให้ พี่สาเป็นพี่แม่บ้านที่บังเอิญได้รู้จักกันเมื่อประมาณ6 ปีที่แล้ว เรารู้จักกันเพราะหมา โชคเป็นหมาในซอยในบ้านที่ให้ข้าวกินทุกวัน มีวันหนึ่งมันหายตัวไป หายไปเป็นอาทิตย์ แล้วไปบังเอิญเจออีกครั้งที่ลานจอดรถห้างใกล้บ้าน สืบทราบมาว่าโชค มามีแฟนสาวที่นี่ และมีแม่บ้านคนหนึ่งคอยให้ข้าวให้น้ำ และดูแลหมา2 ตัวนี้อยู่ แม่บ้านคนนั้นก็คือพี่สา แม่บ้านบริษัทหนึ่งในซอยห้าง แกเอ็นดูทั้งโชคและแฟนสาว คอยดูแลตลอด วันหนึ่งทางห้างแจ้งมาว่าให้ย้ายหมาออกไป แกก็ยังโชคดีที่เจ้าของบริษัทอนุญาต ให้พี่สาพาหมาเข้ามาอยู่ในออฟฟิศได้ เงินเดือนพี่สาเองก็ 8,000 บาท แต่พอเงินเดือนออกสิ่งแรกที่แกทำ ก็ซื้อไปซื้ออาหาร ซื้อขนมให้โชคและแฟนสาว แต่หลังที่ได้รู้จักกัน เราก็ขออนุญาตดูแลค่าอาหารหมาที่พี่สาดูแล หมาตรงหอพัก และระหว่างทางจากหอพักมาที่ทำงานพี่สาหุงข้าว ต้มไก่ทุกเช้า เพื่อคอยให้ข้าวหมาจรพวกนี้ จริงๆชีวิตพี่สาที่ผ่านมาตั้งแต่รู้จักกัน สิ่งที่ทำให้พี่สาร้องไห้ทุกข์ใจอย่างเดียวก็คือเรื่องหมาของแก แกโดนยามที่ห้างด่า โดนคนดูถูก โดนคนพูดจาไม่ดีเสียหายหาย เพียงเพราะแกให้ข้าวหมา ทั้งที่แกจะรอให้หมากินเสร็จทุกครั้ง และก็เก็บกวาดเรียบร้อย มีวันหนึ่ง มีคนเอาหมาโต2 ตัวมาปล่อยในซอยห้าง แกเห็นแกก็คอยให้ข้าวทำที่บังฝนให้ เอาตัวลงไปผูกไปพัน ราวกับเป็นความรับผิดชอบของตัวเอง แกเมตตาทั้งที่ก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่แกก็เป็นโชคดี ที่คราวนั้นเราหาบ้านให้แกได้ เป็นคุณหมอหนุ่มผู้ใจดีจากโรงพยาบาลสัตว์เกษตรนั่นเอง หลังจากนั้นไม่นานพี่สาเป็นมะเร็ง แกผ่าตัดทำคีโมฉายแสง โดยสิทธิประกันสังคมจนเหมือนจะหายดีแล้ว ประกอบกับบริษัทที่แกทำจะปิดตัว แกจึงบอกจะกลับไปบ้านที่ต่างจังหวัด พี่สามีเงินเก็บทั้งชีวิตอยู่ 80,000 บาท แกใช้ทั้งหมดในการไปต่อเติมบ้านที่ต่างจังหวัด เพื่อที่จะเอาหมาแกไปอยู่ด้วย พี่สาเป็นคนที่มีชีวิตชีวามาก ถึงแกจะป่วย จะเจ็บแค่ไหนแกก็แค่บ่น ไม่เคยอดครวญ เหมือนมีโรคก็รักษาไปวันๆ คิดแต่เรื่องทำบุญเรื่องเลี้ยงหมา เลี้ยงหลาน มีแค่นี้ ขนาดช่วงโควิด-19 เราให้หน้ากากผ้าแกไป แกก็เอาส่วนหนึ่งไปถวายพระ ทั้งๆที่ตอนนั้นหน้ากากก็หายากมาก สิ่งเดียวที่แกเป็นห่วงก็คือเรื่องหมา พี่สามีเงินน้อย แต่แกก็ไม่ค่อยบ่นว่าตัวเองจน เพราะพี่สาขยันและหาอะไรทำตลอดเวลา ไม่เคยขอหรือพึ่งพาใคร ยกเว้นเรื่องหมาที่ยอมให้เราซื้อให้ หรือออกค่ารักษาให้ เสียดายที่แกกลับมาป่วยอีกรอบ และครั้งนี้ก็หนัก แต่ทุกครั้งที่ไปเยี่ยม ถึงแม้ร่างกายแกจะทรุดโทรม แต่แววตาก็มีความสุข มีพลัง มีชีวิตชีวา อธิบายไม่ถูก แต่เป็นแววตาของคนเข้มแข็ง ไม่เคยท้ออะไรในชีวิตเลย จนเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ แกก็จากไปอย่างสงบ อาทิตย์ก่อนอย่างวิดีโอคอลกับแก แกแทบจะไม่มีแรงแล้ว แต่ก็พยายามตอบเวลาคุย พยายามยิ้มตลอด เราเองก็บอกกับแกเสมอว่า พี่สาไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วนะ บุญก็ทำ ทานก็ทำ นี่ก็ไม่มี ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว เสียดายอย่างเดียว คือไม่ได้มาอยู่ด้วยกันแบบสบายๆ อย่างที่เคยชวนแกไว้ วันนี้ถ้าใครได้ฟังจบ ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ แค่อยากจะเล่าความพิเศษของชีวิตแม่บ้านตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่เราประทับใจ และคิดว่าชีวิตนี้คงไม่เคยลืม และเพื่อเป็นเกียรติแก่พี่สา ในชีวิตเราเคยช่วยคนมาหลายคน แต่คนนี้เป็นคนที่เราประทับใจ เพราะพี่สาไม่เคยขอไม่เคยเรียกร้อง ไม่เคยจริงๆ จนแกป่วยหนักโทรมาขอให้ซื้อชักโครกเคลื่อนที่ให้หน่อย ซึ่งดีใจมากที่แกเอ่ยปากขอ แกไม่เคยนินทาใคร ไม่เคยว่าร้ายใคร ชีวิตนี้มีแต่ให้ มีแต่ช่วยเหลือคนอื่น ที่สำคัญคือเมตตากับหมาแมว อย่างไม่มีเงื่อนไข ตอนนี้คิดว่าแกคงเป็นนางฟ้าไปแล้ว ที่สำคัญพี่สาแกเป็นคนที่เราคิดได้ว่า ไม่ต้องรอให้มีมากก็ได้ ถึงจะเริ่มให้